ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
Have Fun เพจรับ refund เงินจากการเติมเกมผ่าน mobile นะครับผมได้เงินคืน 100%ปลอดภัยหายห่วงด้วยประสบการณ์มากกว่า 5 ปีครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin Summer War Chronicle Damien Saga และเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม ใครที่เสียดายเงินที่เติมเกมไปแล้วเนี่ยและอยากได้คืนนะครับผมติดต่อเลยครับ Have Fun ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
นี่ของ PPWX จัดไปเลยครับ PPWX จัดไปขอให้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับผม มาว่ะ PS ว่ะ อาร์เจนตินาอาบิโมลีนาเฮ้ยโอเคครับโมลีนาตอนนี้ 200,000 อยู่ ตอนนี้ยังแพงอยู่อนาคตไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ยังแพงอยู่ครับโมลีนาครับผมนะ โอเคก็ยังดีครับขอบคุณครับผม ได้อยู่ 200,000 ประมาณ 200,000 ครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ มาอันนี้แพ็คเรทดีครับแพ็คเรทดีในยุคลาลิก้าเฮ้ยถือว่ามึงประเดิมเลยนะเว้ย ถือว่าน้องอาร์มประเดิมเลยนะครับแพ็คเรทดีในยุคลาลิก้าผมขอตำแหน่งแล้วกันนะ ผมขอตำแหน่งแล้วกันนะได้ครับ TP 6 แชร์มาเลยครับเปิดได้หมดแหละ จัดไป ได้ครับ TP ได้ครับผม RWB มี LW อ่ะ แล้วก็ ST เป็น LW เป็นโมเมนต์เหรอ LW เป็นโมเมนต์เหรอก็ต้องซอนฮึงมินปะ ส่วน ST ก็น่าจะแฮร์รี่เคนปะ เลข5อ่ะใช่ครับซานเชสซอนเจไม่ใช่มันเซตเดิมเลยนี่หว่ามึงเปิดตอนพรีเมียร์กับเปิดตอนลาลิก้านี่คือไม่ต่างจากเดิมเลยครับพี่เอาใครครับ84 คูณ 25แพ็คสะดุ้งขี้แพ็คนี้หัวเด็ดตีนขาดยังไงต้องออกสีน้ำเงินครับ ขอให้โชคดีครับคุณโอ๊ตสีน้ำเงินแล้วออกมาธงฝรั่งเศสจะสวยมากครับ ถ้าออกมาเป็นธงฝรั่งเศสจะสวยมาก ธงบราซิลก็สวยธงบราซิลสวยกว่าธงบราซิลธงบราซิล TS Moment ว่ะ ฝรั่งเศสไอสัตว์ไม่ใช่ฝรั่งเศส moment ดิ กูหมายถึง ไอ้เหี้ยมันมีทั้งคูเด้มีทั้งเบนเซม่า มีทั้งกีดมันไอ้เหี้ยมึงออกเฟคี ไส้ใน ไส้ใน ครับดิ มาอันนี้ของไดเด็กดีครับจัดไปครับไดเด็กดี85ครับจัดไป ไดเด็กดี มาว่ะ TS ว่ะไดเด็กดี บราซิล CAM เฮ้ยตาลิก้าไม่แย่นะ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ อย่างน้อยก็เป็นสำรองชั้นยอดได้ตัวหนึ่งครับสำรองชั้นยอดไอ้เหี้ย ไม่แย่ไม่แย่เหี้ยโอ้โหได้ลงมารินโญ่ด้วยเหรอ เฮ้ยถือว่าดวงดีถือว่าดวงดีมึงไปซื้อพี่โดมาเลยครับเนี่ยสวยเลยอ่ะเฮ้ยถือว่าดวงดีได้ตัวใช้งานลีกซาอุ2ตัวครับ ซองไว้40บวกหาซองไม่เจอทำไง โอ้โห มันต้องเปิดซองไปประมาณ 5-6 ซองถึงจะเจอครับแสดงว่าซองไอคอนมันอยู่หลังๆแสดงว่าซองไอคอนมันอยู่หลังๆ มาว่ะสเปน CDM โลดี้เหรอ ลูกรัก มาตลอดไป แพงไปแพง ไป มาว่ะ เยอรมนี CM โทนี่ครูดมึงไม่ติดไอ้เหี้ย286ก่อนไปมาหน่อยเว้ย โอ้โห walk out ชาวบ้านทองธรรมดาฝรั่งเศส GK ฮูโก้ไฮโยริส เฮีย อีกซองไป มาว่ะ TS Moment ดีๆฝรั่งเศส CAM นาบิลเฟครี นาบิลเฟครี ครับผม นาบิลเฟครีตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวละแสนนะ ผมให้แป๊บเดียวไม่เกินแสนครับนาบิลเฟครี โอ้โหทองธรรมชาติว่ะ เยอรมนี CM โทนี่ครูดเจริญซ้ำ4x25ครับผม ขอให้โชคดีครับมิงจุกโตะ จัดไป มาว่ะ Team of the Season ดีๆสเปน LB อเล็กเบลเด้ครับแต่93ก็ยังลุ้นไส้ในได้อยู่ครับอเล็กซ์เบลเด้ปะสแกนหน้าไหมวะ ไม่ได้สแกนหน้าครับหน้าดินน้ำมันครับแต่ก็เหมือนอยู่นะ <laughs> อเล็กซ์เบลเด้ ครับ ไส้ใน ไส้ใน <laughs> ซ้ำสอง มาว่ะ team of the season ครับผม บราซิล GK บาเซโลโกลเฮ มาเซโลโกลเฮ เฮ้ย8521นั่นแหละไฟเพเยอร์ไฟ ไปเลยอย่าลีลาอย่าโลกมึงอย่าหยองอย่าหยองไป มา ดีดี อาร์เจนตินาอาบีโมลีนาก็โอเคครับ 200K โมลีนา ครับ โมลีนาก็ยังดีก็ยังดีกำขี้ดีกว่ากำเยี่ยวครับดีกว่ามาเซโรโกรเฮครับก็ยังดีก็ยังดีขอบคุณครับผมครับ พอได้พอได้พอดีคำพอดีคำ มา ครับมา โรเบโตคาร์ลอส TT พอได้ครับพอได้85คูณ5ครับ จัดไป กูว่าได้ตามมานาโก้ไปแน่เลยสองนี้ เฮ้ยมาว่ะ TS ว่ะ ฝรั่งเศส ST โอ้ อองตวนกรีสมัน อองตวนกรีสมัน3 ล้านครับ3 ล้านครับ อองตวนแพ็คเดียวมาเฉยแล้วแพ็คเดียวกันด้วยนะ บอกแล้วมันไม่ได้เป็นที่กูหรือมันไม่ได้เป็นที่สูตรหรอกครับ อองตวนกรีสมันครับไอ้เหี้ยตอนแรกผมนึกว่าเป็นเซม่าแต่เป็นเซม่าแล้วจะ CF เนาะ คือฝรั่งเศสมามันมีกรีซมานมีเซม่าแล้วก็มีคูเด้3ตัวครับฝรั่งเศส คือเฮแน่นอนอะถ้าไม่ใช่ moment นะคือเฮแน่นอนครับ อองตวนกรีสมานครับ มาว่ะบราซิล LW บราซิล TK คุยมาเซโรโกรเฮ มาเซโลโกรเฮ เปิดแพ็ค10 coin เอาเลิกเอาชัยก่อน ผมเปิดแพ็ค10 coin เอาเลิกเอาชัยก่อน มาว่ะ10 coin ดีๆโคเอเชียลูก้ามอดดิดว่ะ10 coin 10 coin ไส้ในวีนี่กับเบนเซม่าครับ ไส้ในวีนี่กับเบนเซม่าครับแพ็ค10 coin เฮีย10 coin แพ็ค10 coin แพ็ค10 coin ก็เปียวได้10 coin ไอ้เหี้ยแพ็ค10 coin ไส้ในไส้ใน ไส้ในตีหนึ่งมันปรับ rate ครับ ตีหนึ่งมันปรับ rate ไอ้เหี้ย ไส้ใน ไส้ในวีนี่ ไส้ในวีนี่เบนเซม่าไป ไส้ในวีนี่ ไม่มีว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยอยากได้วีนี่ว่ะตัวเท่าไหร่วะ ตัวละล้าน86 two player มา <laughs> อีกแล้วเหรอ อ๋อโอเคโอเคซาอุซาอุซาอุฝัวเซียครับ ฝัวเซียฝัวเซียซาอุฝัวเซียฝัวเซีย ฝัวเซียฝัวเซีย ฝัวเซียฝัวเซีย ดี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 บราซิล ชีเคบาเซโลโกรเฮ แม่งออกบ่อยจัดไอ้เหี้ย มาเซโลโกรเฮอีกแล้วไอ้เหี้ย มึงออกบ่อยจังไอ้เหี้ย มาเซโลโกรเฮอีกแล้วครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาหรือแบงค์สามอีกนะเดี๋ยวรอก่อน86คูณ2ไป มาหน่อยเว้ยบราซิล เฮ้ยมาวะบราซิลบราซิล อาร์เจนตินาอาร์บีโมรีนา โมลีนา แต่ไม่สแกนหน้า โมลีนาไม่สแกนหน้าครับ โมลีนากับซานิติใครเก่งกว่ากันวะ เฮโรดีซัม มาครับมาอันนี้ของบักจุนนะครับแพ็คไอคอนครับจัดไป ตัวยืมอยู่ใน quest ครับใช้ rate 84ใน quest ดินโยนั่นแหละ เยอรมนี CM บาสเตียนสปายสไนเปอร์ แตก เอือแตกเอือ บักเคนนะครับผม ขอให้โชคดีนะครับบักเคนขอให้โชคดีนะครับ จัดไป ไอคอนชาวบ้านวะ เฮ้ยพุทกัสปะ เชี่ยแต่พุทกัสยุคนี้มันก็ ผมว่าก็พอได้นะก็มันก็ดีกว่าหลายตัวแหละอะ มันก็ดีกว่าได้หลายตัวแหละครับนะผมว่า แต่มัน weak foot 3ไง <laughs> ยุคนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย weak foot 3ไอ้เงี้ย weak foot 4 weak foot 3แต่ก็ดีกว่าได้หลายตัวครับนะก็ยัง400,000อยู่อะก็ยังโอเคครับ พอดีครับ ลุยโลดครับสแปมบ้า FC มาว่ะสแปมบ้าไททันครับ กาหน้าเอเชียน สแปมบ้า ขอบคุณครับสแปมบ้าขอบคุณครับ ตัวเศษอย่าดูราคาให้ปวดใจเลยไอคอนจัดไปครับผมขอให้โชคดีครับบอส จัดไป มาว่ะ birthday ดีๆ เอ้ยจอร์ดเบสโอเคจอร์ดเบสครับผม ยังถึงล้านอยู่ป่ะน่าจะถึงนะผมว่า มัน54อะครับจอร์ดเบสครับ น่าจะถึงนะผมว่าน่าจะถึงนะใส่เสื้อบาซ่าด้วยว่ะจอร์ดเบสไอ้เหี้ย เข้าธีมลาลีก้าครับผม เท่าไหร่วะ เท่าไหร่900,000ก็เกือบ จัดไป ไอคอนก่อน ไททันว่ะดีๆบราซิลไปอังกฤษ CM แฟรงค์แลมพาร์ดเอ้ยแต่เด็กเชลซีถือว่าโอเคครับเด็กเชลซีได้ป๋าแลมถือว่าโอเคครับถึงแม้ว่าป๋าแลมตอนนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้ามาเป็นไอคอนก็ถือว่าโอเค <laughs> แล้วเมาส์หายไปไหนวะเนี่ยอ๋อเจอแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยยังไม่หมดนี่หว่าเดี๋ยวมี2 8 4 25มาครับ มาครับ <laughs> จะสลับหน้าทำไมวะเคล็ดนะ มาว่ะไอคอน TY ดีๆอิตาลี CM เปียโลจอมวางบอล จอมโฉบเฉี่ยววางบอล กับตับแสงมาครับอันนี้ของบักฟิลครับผมนิดหนึ่ง win จัดไปครับบักฟิล นิดหนึ่ง win โอ้ไอคอนชาวบ้านวะ อังกฤษเอซีลีดีเกอร์ครี เล่นไหวปะพี่เปียโลเหรอพอไหวก็ฝืนๆได้ เปียออฟก็อส เฮ้ยไททันว่ะดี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  อังกฤษ CM แฟงแลมพาร์ด ลุยโลดครับแพ็คไอคอนบันนี่บูจัดไป เอ้ยไอคอนไททันว่ะ อิตาลี CB บาเรซี บาเรซี ไอคอนครับผมจัดไปครับ ไอคอนชาวบ้านว่ะ อังกฤษเอทีไมเคิลโอเวน เรือ ไมเคิลโอเว่น ขอบคุณครับผมไมเคิลโอเว่นครับ มาครับได้เด็กดี ต้องมาแล้วได้เด็กดีไอคอนชาวบ้านว่ะ ฟินแลนด์ลิดมาเนน ส่งจู อันนี้ของ นายไลท์ครับผมนายไลท์ขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดี มาว่ะไททันนายไลท์มาแน่ครับอังกฤษ CM แฟงแลมพาดใส่เสื้อลิเวอร์พูลโคตรแปลก ได้แลมพาด3ตัวเลยวันนี้ เอาซ้ำอีก จัดไปหนุ่ม มาว่ะไอคอนชาวบ้าน อิตาลี CF เดปิเอโลหัวล้าน เดลปิเอโล ขอบคุณครับอยากควิกอยากควิกขอบคุณ บวกบวกแล้ว84คูณ20ได้ครับมา ขอให้โชคดีครับมิงจูกะโตะเอาไอคอนก่อน ได้ครับ TRP ได้ครับ แล้วทำไมอ้าวเฮียไททันมาแบบงงๆอังกฤษ CM แฟงแลมพาดตัวที่4 ไอคอนกูซินเวิง ไอคอนชาวบ้านครับ อิตาลี CB เนตา กู ซินเวิง ไปครับผมไม่ใช่ไอคอนชาวบ้าน 50 เกิน M 500 ขอให้โชคดีครับน้องช็อตฮาเกิน M สักทีเถอะวะ มาว่ะ birthday มีลุ้นมีลุ้น โปรตุเกส CAM ลุยคอตาโอเคว่าอย่างน้อยกูได้50เอาวะ อย่างน้อยกูได้50เอาก็ยังดีก็ยังดี มาเป็นลุยคอต้าพามนี่แม่งสูตรบ้าเลยนะ
โอเคครับ ขออนุญาตโปรโมทกลุ่มสักนิดนึงนะครับผม กลุ่มนี้ชื่อ EA Sport FC Community by กอลา FIFA 23 เป็นกลุ่มของผมเองนะครับผมอยู่บน Facebook นะ กลุ่มนี้หลักๆก็จะมีการแบบรีวิวนักเตะนะครับผมรีวิวแผนเรื่องของเทคนิคการเทรดนักเตะเก็งกำไรอะไรต่างๆ ซึ่งผมจะเป็นคนลงรายละเอียดเองนะครับผมซึ่งเป็น Exclusive นะ อาจจะไม่ได้โพสต์ที่เพจหรือไม่ได้โพสต์เป็นคลิปใน YouTube ต่างๆนานานะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับผมก็สามารถไปกดเข้ากันได้นะครับผมหรือเข้าตามชื่อนี้ก็ได้เลยครับผม EA Sport FC Community by กอลา FIFA 23 Search ได้เลยครับผม